สวัสดีครับกลับมาพบกับผมยกภาคินในรายการวิุฒิทางสถานีวิทยุกระจายเสียง919กองบรญชาก,การหน่วยบัญชาก,การทหารพัฒนากองิัญชาการกองทัพไทยทาง FM 99.5เมกะเฮิร์ AM 1521กิโลเฮิร์ทางทีวีออนไลน์เว็บไซต์สถานีวิทยุกระจายเสียง919นะฮะสามารถเข้ามารับชมรับฟังเนื้อหาสาระนะครับที่ทางรายการของเรานำมาฝากคุณผู้ชมคุณฟังให้ติดตามไปพร้อมกันครับ ค่ะช่วงได้อของเราในวันนี้นะคะมาพบกับช่วงพักรบพบพัฒนากันก่อนนะคะวันนี้เราไปดูภารกิจของหน่วยพนาการเข่นที่14สำนักง,งานพนัฒนาภาค1หน่วยบัญชาการฐานพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยนะคะได้ดําเนินการตามแผนงานโครงการประจําปีงบประมาณพศ2566โดยการปรับปรุงทางลูกรังเป็นผิวจาราจรแบบลาดยางนะคะหน้าบ้านหนองโพงหมู่ที่6ตำบลหน,นองโสนอำเภอเมืองตาดจังหวัดตาดค่ะ พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ